ไฟล์ของผมเนาะ 64 บิตนะครับ ผมดับเบิลคลิกเข้าไปทำการติดตั้ง ผมทำการคลิกขวา Run as administrator ตรงนี้นะครับ แล้วตอบ yes นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับโปรแกรมเขาก็จะทำการติดตั้งครับ ตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ ซึ่ง โปรแกรมตัดต่อมีหลายโปรแกรมนะครับ เราจะได้ ลองทดลองใช้เหมาะอะไรเหมาะกับเรานะครับ จากนั้นคลิกในส่วนของ accept ตรงนี้นะครับ I accept ตรงนี้นะครับ แล้วก็ install ก็คือทำการติดตั้ง ตัวโปรแกรมไปแบบนี้ ซึ่งนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Premiere หรือว่า Ulead นะครับ หรือว่า Sony Vegas นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือ Movavi นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเนี่ยลองติดตั้งไปแล้วนะครับ finish แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ start ได้เลยนะครับ ตอนนี้ พอคลิก start เสร็จนะครับ โปรแกรมเขาก็จะทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ นี่แบบนี้ restart โปรแกรม application โอเค ก็คือเมื่อกี้นะครับผมดับเบิลคลิก 2 ครั้งหรือเปล่านะครับ มันก็เลยบอกว่า มันเปิดกัน 2 ครั้งก็เลยให้มัน restart โปรแกรมเนาะ นะครับ ทีนี้นะครับตัวโปรแกรมนะครับ พอเปิดมาเขาก็จะแนะนำแบบนี้นะครับนะ บอกว่า 7 วัน เขา <laughs> บอกว่า 7 วันเห็นไหมครับนี่แล้วก็บอกว่าสามารถ add ไฟล์ไว้ตรง add ไฟล์ไว้ได้ตรงนี้นะครับนี่เอา add วิดีโอนะครับ ตรงนี้เป็นไทม์ไลน์นะครับ เราสามารถเอาคลิปมาวางตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการติดตั้งที่มัน 7 วันใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกากบาทเพื่อจะ crack มันก่อนนะครับ เมื่อกี้นะครับผมติดตั้งในส่วนของตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่ที่มันมีคำว่าโฟลเดอร์ crack ตัวนี้นะครับ ผมดับเบิลคลิกโฟลเดอร์ crack ตัวนี้นะครับ นี่ผมทำการคลิกขวาแล้ว Copy ไว้ก่อน นะครับ Copy ไปวางที่ไหนนะครับ ไปวางที่ตัวโปรแกรมของมันมาดูสิครับ ไปที่เดสก์ท็อปของเรานะครับ ผมขออนุญาตอยู่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ลากไปหาตัว โปรแกรม Movavi อยู่นี่ครับนะครับ สังเกตนะครับ เพราะว่าผมคลิกเดสก์ท็อปตรงนี้เลย จะได้ไม่ต้องไปอยู่เดสก์ท็อปข้างนอกนะครับ ผมคลิกขวาในส่วนของตัวโปรแกรม Movavi ตรงนี้นะครับ อีกรอบนะครับ เนี่ยตรงนี้คลิกขวาครับ จากนั้นบอกว่าโชว์Open File Location นะครับ คลิก Open File Location แบบนี้นะครับ จากนั้นทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็บอกว่า paste มันไปแบบนี้ แล้วก็วางไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับทำการดับเบิลคลิกนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตอบ yes นะครับ เพื่อจะเปิดโปรแกรมมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ paste มันไปแบบนี้ นะครับ ถ้าหากว่าเราเปิดในส่วนของ ตัวแอนตี้ไวรัส <laughs> มันก็จะบอกว่ามันเป็นแอนตี้ไวรัสนะครับ ก็ แนะนำให้ปิดมันไปซะนะครับ ในส่วนของโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับ กากบาทออกได้ไหม yes นะครับ close ซะโอเคเห็นไหมครับกากบาทออกได้แล้วนะครับ ตัว patch ตัวนี้นะครับ แสดงว่าอย่างเงี้ยแสดงว่าได้แล้วนะครับ ถ้าเราคลิกแบบนี้นะ ได้แล้วตรงนี้นะครับ ลองปิดกากบาทออกไปได้เลยนะครับ นี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าแอนตี้ไวรัสมันโชว์ขึ้นมา มันก็เลยไม่ให้ทำการ crack นะครับ จากนั้นนะครับลองไปดูในส่วนของเดสก์ท็อปของเรานะ ก็เข้าไปดูนะครับ ตัวนี้นี่คือโปรแกรม Movavi ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ลองดูซิ นี่เปิดมาแล้ว โอ้โหนะครับ นี่ Movavi 7 วันไม่มีแล้วด้านบนเห็นไหมครับ นี่มันก็จะเต็มมาแล้วนะครับในอัปเดตฟรีเราไม่อัปเดตนะครับ อย่าไปคลิกอัปเดตนะ เราคลิก close ครับ close ปิดซะเราไม่อัปเดตครับ เพราะว่าเรา crack ได้แล้วนะ ทีนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับในส่วนของเอฟเฟกอะไรต่างๆ พวกนี้ Store Effect นะครับมี new ใหม่อย่างเงี้ยนะครับเราสามารถดาวน์โหลดได้เนาะนะครับอันนี้มีเอฟเฟกใหม่เยอะแยะเลยนะครับ ถ้าใครที่ทดลองใช้ crack แบบนี้แล้วนะครับ สนใจจะใช้ในส่วนเอฟเฟกเขานะครับ ก็ลองไปซื้อโปรแกรมดูนะครับเนาะผมขออนุญาตกากบาทออกไปแบบนี้นะครับ นี่ได้แล้วตัวเต็มเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วด้วยนะครับ add file นะครับ ตรงนี้นะครับก็ add file ไปตรงนี้นะครับ สามารถที่จะ นำไฟล์ที่มีอยู่นะครับมา ใส่ได้ยกตัวอย่างนะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดูซิ ไฟล์ของเรามีอะไรบ้าง โอ้เยอะแยะเลยนะครับ ไฟล์ของเครื่องนี้นะ ผมจะเอาอะไรอะตัวอย่างเอาลำไทยดูตัวอย่างตัวนี้นะครับนี่ไฟล์ใหญ่พอสมควร ผมคลิก Open นี่จะมาแบบนี้ครับนะครับเขาจะทำการดาวน์โหลด แล้วก็ลงมากองไว้ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วสามารถที่จะลากลงมาวางบนไทม์ไลน์ได้แบบนี้ ครั้งแรกนะครับ ในโปรแกรมเขาจะแนะนำบอกนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าเอฟเฟกต์ต่างๆ พวกนี้นะครับ ในส่วนของการตัดนะการหมุนภาพ การ crop นะครับ เรื่องสี เรื่องการปรับ ก็คือในส่วนของ editing tool เครื่องมือในการปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าในการ export ก็คือการส่งออกทำเป็นไฟล์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะ close ปิดหน้าต่างที่มันแนะนำออกเราก็คลิกกากบาทตรงนี้ออก ไป แบบนี้นะครับ นี่ ส่วนที่เขาแนะนำก็จะออกไปเนาะนะครับ แบบนี้ ในส่วนของไฟล์ import นะครับ เราสามารถ record วิดีโอได้ด้วยถ้ามีกล้องนะครับ record ไป ตรงนี้นะครับ ในส่วนของการ capture screen ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ ที่หน้าจอ capture จะอัดเสียงได้ด้วยนะครับ นี่อัดจอได้ด้วยอัดเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อะไรตัดต่อวิดีโอโดยเร็วได้นะครับ นี่ในการคลิกนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ต้องการเซฟหรือไม่ตรงนี้ไฟล์นี้นะครับ ก็ถ้าไม่ต้องการเซฟก็ don't save ได้เลยนะครับนี่ไม่ต้องการเซฟเนี่ยสมมุติว่าผมจะ add ไฟล์ แบบนี้เนาะนะครับ แล้วผมบอกว่าผมมีภาพอยู่กี่ภาพสมมติผมยกตัวอย่างนะครับ น่าจะมีภาพเยอะเลยแหละเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมดูในเครื่องนี้ที่มีภาพอะไรบ้าง ภาพนี้ละกันกี่ภาพผม Open ลงมาดูสิครับ Open เสร็จนะครับอันนี้เป็นภาพนิ่งนะครับนะสามารถ add ไฟล์เพิ่มได้อีกนะครับ สามารถเลือก template ได้ตรงนี้นะครับ template แบบไหน นะครับนี่ สามารถคลิกเลือกได้เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ title มี title บอกเป็นรูปภาพแบบนี้ไหมนะครับนี่ ถ้าต้องการแบบนี้แล้วนะครับ ลองไปดู music ซินะครับ music เราจะเอา music อะไรเนี่ยนะครับ สามารถ add ไฟล์เข้าไปได้ตรงนี้นะครับ music เอาละนะครับ ตรงนี้ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วทำการ next นะครับ หรือว่า export ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะตรงนี้นะครับ export นะครับทำการเซฟไฟล์วิดีโอนะครับ อย่างเงี้ยหรืออัปโหลดออนไลน์ได้นะครับทีนี้นะครับถ้าจะเซฟไฟล์วิดีโอแล้วก็คลิกตรงเซฟไฟล์วิดีโอตรงนี้นะครับ นี่นะครับเขาก็จะทำการนี่เห็นไหมครับให้เราอัตโนมัติเลย โอ้แจ๋วที่สุดนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกไฟล์อย่างเช่น สมมติผมจะใช้เป็น MP4 นะครับ เลือกที่เก็บนะ แล้วก็ในส่วน Advanced ตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างในส่วนของการตั้งค่านะครับ นี่ เขาบอกว่าในส่วนของตัวนี้วิดีโอตัวนี้นะครับเป็น H6264 นะครับเป็นตัวนี้แหละนะครับ ในส่วนของ ความละเอียดตัวนี้นะครับ สามารถเลือกตั้งได้นะครับ ตรงนี้นะครับ frame rate นะครับ ก็คือความ frame rate อาจจะ 30 เฟรมต่อวินาทีก็ได้เช่นเดียวกัน ความละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นสูงนะครับเป็น high อยู่ใช่ไหมครับ เราสามารถดันได้นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ในส่วนของเสียงนะครับ ถ้าแบบนี้ก็ตอบโอเคได้เลยนะครับ แล้วก็คลิก start นะครับ start นะครับ โปรแกรมเขาก็จะทำการ เซฟ ไฟล์ให้ อันนี้ก็คือการทำวิดีโอ ง่ายๆนะครับ จากในส่วนของ Movavi ตรงนี้นะครับ